โอ้ เมื่อ เบาสีมาครับมันคนดังเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่กลางทางกับบ่สนเนาะ ปาดหุบถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย
เซ็นบ่ได้นี่นะ
มารับ
มันต้องพิเศษแน่วะ
ลายเซ็นนี่ cover บ่ได้นะ
มาแจกลายเซ็นมาเลยลายเซ็นมาซ้ำไผเพราะว่ากูบ่จื้อ
เปลี่ยนตลอด หลักมากล้วยเสือบ่เนาะ
เฮ้ยดึงมากล้วยเลย มาอย่าได้ให้ลิงนั่นน่ะเอามาลิงได้
ทำอะไรนี่ก็ได้มา
เออนะ
มาแล้วกูมาก่อนก็ได้ทีหลัง
โอ้ ไม่นี่มันแจกลายเซ็นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เรียนต่อเรียนจบแล้วสิเป็นหยังมัน อยากเป็นหยัง
เป็นเพื่อนนาง
กล่าวสวัสดีนะพ่อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ของ Man Nee โปเซ อ่าเรื่องนี้เขาก็ มาแบบอ่าสุยเนาะคือเก่าแหละเพราะว่าเป็นมือของแบบนักเรียนอ่ารุ่นน้องๆจบม สี่ เนาะเพราะว่าบ่แม่นกะ บ่ได้เรียนจบเนาะกะอยากพูดว่าถามความรู้สึกว่าการที่เฮาเรียนจบนี่ความรู้สึกแบบใดแหละเรียนต่อบ่หรือว่า สิเป็นหยังต่อนะเนาะอนาคตจะเป็นหยังไปเบิ่งกันเลยเนาะ เขาก็เห็นสาวนักเรียนเนาะผมถามถามผู้บ่าวนักเรียนก่อนถามผู้บ่าวนักเรียนก่อน สบายดีเปล่า อ่ามาจากบ้านไหนนี่
พลังยาง
บ้านยัง เรียนเรียนจบแล้วมั้งนี่ จบมยัง จบมสี่เป็นไรความรู้สึกตอนจบดีใจบ่ อ๋อดีใจกับแนมกล้องเลยแนมกล้องเนี่ยโอ้เห็นตัวเองในกล้องมันหล่อเลย
ผ่านบ่เนาะมื้อนี้
ดีใจบ่ เรียนจบ เรียนจบไปเรียนยังเรียนต่อมเจ็ดแม่นบ่เนาะ ความฝันเรียนจบไปอยากเป็นหยังบัดนี้ความฝันเฮาคิดอยากเป็นหยัง มีอยู่บ่
มีอยู่
อยากเป็นหยัง ยังบ่ยังบ่ฮู้เนาะยังบ่ฮู้เอาไปมาเอาง่ายๆกะ ยังคิดบ่ออกแล้วเนาะเรียนจบก่อนก็ค่อยคิดเนาะโอ้ขอบใจหลาย อันนี้คือการแม่นบ่ผู้เรียนเดียวกันบ่
เจ้า
ชื่อหยัง
ชื่อเล่
ชื่อเล่เนาะ
เจ้า
ความรู้สึกตอนเรียนจบเป็นอะไร
ดีใจ
ดีใจเนาะ ตั้งใจเรียนบ่ตอนเรียนนี่
บ่ฮิบ่ได้ตั้งบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์อย่างเดียว
เบิ่งโทรศัพท์อย่างเดียว แน่นอนเนาะความฝันเด็กเป็นยังความฝันเฮาเรียนจบมา
ยังคิดบ่ออกตอน
คิดบ่ออกเอาเลี้ยงงัวไปก่อนเนาะถ้าคิดออก
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวอ้าวผู้สาวไปเพิ่นเลย เอามาถามผู้สาวนักเรียนก่อน สบายดีสาว อ่าชื่อหยังเนาะ
ชื่อลุง
ชื่อก็
ชื่อลุง
ชื่อลุงมาจากโรงเรียนไหนนี่
วัตวัตนา
โอ้เรียนวัฒนาเนาะ สาวสาวไปเคินเฮาก็ได้ เรียนจบดีใจบ่
ดีใจ
เรียนจบแล้วเฮาจะไปอยากไปอยากไปยังเรียนต่อบ่หรือว่า
เรียนต่อ
เรียนต่อเรียนจบแล้วสิเป็นหยังมัน อยากเป็นหยัง
เป็นเพื่อนนาง
โอ้ เป็นได้เนาะเป็นได้เป็นได้แฟนคลับเนาะแฟนคลับแม่นแล้ววะอ่า <laughs> จะคิดไปไกลเลยจะคิดไปไกลเนาะ เอฟ ซี เขามีแฟนแล้วปัจจุบันยังเนาะโสดมือกล้องเขายังบ้างอยู่เด้อ
พอดีเนาะ
มือกล้องมือกล้องยังบ้างอยู่เด้อมือกล้องเขาเนาะมาแต่บ้านไหนก็ลืมนะ
ตรงยาง
ลงยาง
แบบมามาพร้อมกันบ่สี่คนนี่ โอ้มาแบบทีมเดียวกันเลยเด้
เอาเอาเอาดีๆเนาะ จะจบแล้วเขาจะเป็นยังไงนะในใจเลยจะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นทหารตำรวจ
ยังบ่
ยังบ่ฮู้เนาะอ่าบ่ฮู้ก็ต้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปก่อนสามขึ้นออกละ
ไปหาลูก้าลำหน้าก่อนเนาะ
อย่าบอกนะ เออ
ช่วงนี้
เรียนจบแล้วเอาผัวแพ้อยู่แล้ว
บ่มีคนเอาดอกนะ
โอเคเข้าใจหลายเนาะบ่พี่ผู้สาวผู้สาวทำน้อยนะ เอาพี่ยัง มาจากโรงเรียนโรงเรียนไหน
เดี๋ยวนะ
บ้านเดียวกันเนี่ยโรงเรียนเดียวกันบ่
โรงเรียนเดียวกันแต่อยู่คนละบ้าน
บ้านไหนเจ้า
เขาขาย
อ๋อน้องพาย
แม่น
อายุจักปีเลย
สิบห้า
ดีใจบอกเรียนจบเลย
ใจ
อนาคตคิดอยากเป็นหยัง
กะ ยังบู
ยังบ่ฮู้โอ้แต่ละคนยังบ่ฮู้เนาะยังบ่มีอนาคตเลยแต่ละคน
เอาบัว
เอาผัว ผักเนาะเอาผัวแน่นอนเลย
เรียนจบไปแล้วเอาผัว
เรียนจบแล้วเอาผัวเอออนาคตดี
เออคิดถึงไอ้นี่
อนาคตดี ดีตะกูดแห้ง
หวังว่าความฝันที่เป็นจริงนะ
เออครบจริงแน่นอนนะเนี่ยไม่ต้องกลัวครบพันเป็นจริง
ความฝันเป็นจริงแน่นอนแบบนี้
ครบค่อยอันอ้ายเชื่อว่าครบพันเจ้าต้องเป็นจริงอีกประมาณปีหน้าปีเฮือนี่แหละเรียนจบแล้วเจ้าจะได้ผัวโอเคขอบใจได้หลาย <laughs> ได้พี่เขากะจะถ่าไปถ่าย
โอเคคุณน้ำผม
นักเรียนเนี่ยป้านักครูเขาไปรุ่นลายขนาดอยู่ในครัวปุ๊ เขาย่างขึ้นไปในครัวป่ะย่างไปป่ะเอาป่ะ
เอาแทนรุมก่อน
เอาป่ะ
หาเลาะแถวรุมก็ได้ขึ้นไปวันเดียวก่อนนะ
รอแถวลุ่มบ่ไป
ข้าเจ้ามันก็สิเส้นเสื้อครับน้องมาเซ็นอยู่ที่อ่างน้ำซุยพี่น้อง
ถาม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  แม่นเขาเขาเขาถามนะบอกว่าเขาสีเขาถามนะบอก
ยัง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 
ยังบ่ ถามผู้สาวเสื้อขาวว่าเรียนจบบ่วันนี้เรียนจบบ่หรือว่าบ่ได้เก่ง จบแม่ก็บ่มีลายเซ็นโอ้ยพี่ เออมักหำสุดหัวใจไม่เขียนให้เจ้า บ่
สุดท้ายมีแฟนแล้วดิ
อย่ามาแกล้งกันเด้อ
อ่าเซ็นให้เซ็นให้ผู้สาวก่อนเด้อนี่
เอาคือคือว่าเซ็นแบบคืออยู่ในเฟซเด้เห็นว่าโอ้โหพระเจ้าโพสต์อยู่ในเฟซนะ
โอ้ยผมไว้นะ โอ้ยเตรียมตายเด้ เฮ็ดกับค่อยออก ผมคือไผ อ่ามาถามก่อนหันหน้ามาก่อนชื่อหยังก็ ชื่อหยังชื่อหยังบอกกล้องก่อนบอกกล้องก่อนชื่อหยัง
ด้า
ชื่อด้าอายุจักปีละ
อาจจะมีเสียงเพลงแน่จังหน่อยพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นเปิดเพลงอยู่ที่ซุยพี่น้องเลย
เรียนจบเลยเรียนจบเลย อนาคตอ่ะคิดจะเป็นหยัง
เอาผัว
ยังบ่ฮู้
จะคิดบ่ออก
ยังคิดบอก อันสิบอกวิธีเด้อเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก่อนเนาะเพื่อคิดออกแม่นเนาะ หยอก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 พระเจ้าก็ ยังคิดบอกเนาะ โอเคขอบใจหลาย
เอฟ ซี ของ Man Nee เพิ่นก็มาขอถ่ายรูปน้ำพี่น้องเลย เอฟ ซี ของ Man Nee เพิ่น โอ้ เมื่อ เบาสีมาครับมันคนดังเพิ่นพี่น้องเลย อยู่กลางทางกับบ่สนเนาะ ปาดหุบถ่ายรูปพี่น้องเลยซ้ำหรอก โอ้ แต่บ่ได้สนเลยนะจอดอยู่กลางทางเลยรถราง โอ้พระเจ้าเพิ่นมาขอถ่ายรูปให้ Man Nee เพิ่นพี่น้องเลย มาโต เซนอมากับคนดังนี่
มันเล่าโอ้ยว่าว่าจะขึ้นไปหาเลาะสัมภาษณ์กัน เขาเจ้าเฮ็ดจบอยู่ให้นี่ ข้าวไปแท้
เวลาแบบขอถ่ายรูปเซลๆพี่น้องเลย
มันจะได้สัมภาษณ์ว่านี่นะ มามาจะพาไปแล้วนี่ ถามเลยนี่ ถามเลยนี่
โอ้ ขอถ่ายรูปเซลๆพี่น้องเอ้ย แบบอยู่ในซุยอยู่ในครัวข้าเจ้าเพิ่นกา
เพิ่นสิให้ เอฟ ซี กัน
เฮ้ย ข้างหลังมันมี
ผมมาหมู่นั้นหมู่ท่านเจ้า
อ่ะบ่เป็นหยังดอกโอ้ยบ่เป็นหยัง
ฮะ
บ่อยากให้คนเฮียน
เฮ้ยจะเล่นจะเล่นหนาก็เทียนเลยเล่นบ่ได้นี่นะ
รับ
มันต้องพิเศษแน่วะ
ลายเซ็นนี่ cover บ่ได้นะ
เขาแจกลายเซ็นมาเลยลายเซ็นมาซ้ำไผเพราะว่ากูบ่จื้อ
เปลี่ยนตลอด หลักมากล้วยเสียบ่เนาะ
เฮ้ยดึงมากล้วยเลย มาอย่าได้ให้ลิงนั่นน่ะเอามาลิงได้
ทำอะไรดีก็ได้มา แล้วกูมาก่อนก็ได้ทีหลัง
โอ้ ไม่นี่มันแจกลายเซ็นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ลูกแพะก็มาสนนะ
มา รับแจกลายเซ็นให้เจ้าเพิ่น
เดี๋ยวน้ำผักแล้วเถอะ
อย่าตีงดิเรา
มาใช่ดิเดือด
โอ้ ขอลายเซ็นแซวคือบอกขอเงินแน่จะว่าให้เหรอจ๊ะ คือบ่ลองขอเงินมึงแน่นี่
ลายเซ็นจะบ่มีมั้ง
ตอนนี้เทศแจกก็ได้
มี
เซ็นแผลเลย
เอ้ย
คนดังเนาะก็อยากได้
หายากแท้เนี่ย โอ้หาตามบ้านบ่ได้ได้
วาย
โอ้หายากเลยแถวบ้านแถวนี้
มามา
โอ้
มาในนี้มี
เรียนจบม .สี่ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอเคมาไหน ยังไม่ได้
ผมฝึกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า คาดว่าคาดว่าแจกเงินให้ได้กูนี่เลยเนี่ย
ได้ส่งสลิปแล้วมาไปเลย
มันแก้ยากมันแก้ยาก
แก้ยากเนาะโอ้เปิดแล้วไปไม่ได้เลย
ยังไงตื่นได้
โอเซ่ หน้าที่ของคุณเนี่ย
นั่นแล้วต้องแก้นะ
แม่แล้วเนาะ
กี่โทรรีบเลยหรอ รีบแล้วว้าวว้าว ล่างเว้ยมันละไม่ ล่างเลย
โอ้
เมนูยาโอ้ย
ยังไงนี่
ไอ้เบิ้ลแล้วว่ามันเบิ้ลแล้วว่า ถามก่อนถามก่อน เขามาซื้อเขียนจบเป็นอะไร
เจ็บจบจะได้เมีย
จะได้เมีย เอา
เออ
เมียด้วยกัน
ก็ฟันไปจริงตัวนี่
เอาก่อนพาเย็นพาไปถามก่อน เป็นอะไรความรู้สึกตอนเรียนจบ ใจ
ดีใจกับขอบใจพ่อแม่ที่ส่งเอาเรียนเนาะ
โอ้ ไอ้ซี่แม่
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
สื่อบอลอายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีเนาะอยู่บ้านไหน
โอ้
อยู่บ้านนาเสือกหน่อย
โสดป่ะปัจจุบัน
โสด
หน้าตาดีไม่ได้ยังโสดด้วยดิ
โดยแม่
เข้าใจอะไรเข้าใจอะไร
หมอนี่ถือว่า
ลายเนาะ
เก่งเต็มน้ำหมอนี่
ไปสัมภาษณ์ผู้สาวก่อนสัมภาษณ์ผู้สาวก่อนสัมภาษณ์ผู้สาวก่อนชื่อยังนี่ ชื่อน้ำ อายุ
สาวน้
เรียนมาแต่โรงเรียนไหน โรงเรียนเราสุญญาเนาะ
สุริยา
จบแบบเป็นอะไรดีใจบ่
ดีใจอยู่
ดีใจอยู่
<laughs> ดีใจอยู่แบบคือแบบ
แบบเขาฝันอยากเป็นหยังอยากเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นตำรวจทหาร อยากเป็นหยังหรือว่าอยากเป็นประชาชนธรรมดาอยากเป็นเด็กไก่ ไม่ได้ฮะ
ได้เบิร์ดได้เบิร์ด
ได้เบิร์ด
ไรเบิร์ด
ให้เลือกไอ้เรื่องไหนความคิดเท่านั้นอยากเป็นหยัง
อยากเป็นสาวบริการ
อยากเป็น
สาวบริการโอ้
ได้ไหมคะแนนนะ
แน่นอน
เอฟ ซี
พระเจ้าเรียนจบเนาะดีใจน้ำพระเจ้าเพิ่น
สิไปหาเลาะ เลาะถามพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้แบบว่าแม่กันสิถามแบบความรู้สึกแต่ละคนเนาะเพราะว่าความรู้สึกแต่ละคนมันคือกันแล้วก็ความฝันแต่ละคนมันคือกัน
ผู้คนก็อยากเป็นสาวบริการแน่อยากเอาผัวแน่เนาะหลายคนมาคือกันนะ
บ่แม่นกับบ่ซีนี่เรียนบ่จบเนาะก็เลย
จบม .สี่ แล้วเฮานี่จบม .สี่
จบม .สี่
ไม่นี่ก็จบม .สี่ กัน
แม่นอยู่แต่ว่าเฮาแบบ ความรู้สึกแบบ
บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย
ด้นเนี่ยนะ
จบ
เนาะ
เฮาจบช่วงโควิดนะพี่กายนี่บ่ม่วนนี่เด้อยังพี่น้องพี่กายนี่เนาะ
มาถามมึงกูถามว่ามาถามแบบ อันหลายๆคนเนาะแบบที่เขาเจ้าเรียนจบใหม่นะ เป็นยังไง
สิพาแลน เขาเจ้าเพิ่น
แต่ละคนสัมภาษณ์ได้ใช่เปล่า มาแต่โรงเรียนไหน เจ้าเนาะอายุกี่ปีแล้วเจ้า
เจ็ดปี
หาเรียนจบม สี่ปีนี่เนาะ ฐานะโสดบ่หรือมีแฟนแล้ว
โสดโสด
โสด แม่นบ่ผู้สาวจะเห็นผู้สาวจะให้ไหน
โอ้ยแน่นอน
โสดแน่นอนน่ะ
ดีใจว่าเรียนจบเลย
โดย
ความฝันเรียนสุดาอนาคตเฮานะจะเป็นหยัง
ธรรมดานี่แหละ
ธรรมดาเด็กเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
บ่ได้หวังหยังดอก โดย
เตะกี่พุ่นดินในบ้าน
แม่น
มีความสุข
ยาว
เบิดเงินจะขายเขา เออดีดีดีขายหลายๆกับมาเลี้ยงเลี้ยงข่อยนำเด้อ โอเคเข้าใจหลายเข้าใจหลาย
บ่มีบ่มี
ผมเองมาเลยเติมไปแล้ว แต่ละคนพาเราเดี๋ยวพ่อแม่กับสิพาลงไปบอนแพเนาะว่าคนสิหลายสิไหนเนาะพ่อพี่น้องไปเบิ่งกันด้วย ใช่เลยเอาเลย
ว้าพี่น้องเอ้ยเราผู้สาวหลายให้นะมื้อนี้
โอเคน่าเขาน่าจะใส่เสื้อขาวมาแล้วเนาะใส่เสื้อนักเรียนมาเนาะ
โอ้ใส่เสื้อขาวมาตั้งแต่ซื้ออันนั่นซ่องเฮาเด้
ถอดแล้วนะยูทูบเบอร์เขาถอดรถ
เดี๋ยวเฮาว่าสิถอดอยู่ให้เฮาแบบว่าถ่ายคลิปได้ก่อน
สาวเนาะ สาวนักเรียนเนาะเขาจะไปตามสาวนักเรียนเลย
มีแต่ผู้สาวจบมสี่นะ
เช็ดเจ้าปุ๊บถอด แค่เจ้าปุ๊บถอดแบบเปลี่ยนส่งเปลี่ยนเสื้อนะเตรียมแบบเต้นอย่างเดียว แน่นอน
อ้าวจะมันจะไปโรงเรียนจะคือบ่ใส่สิ้นนั่นนี่
เออชื่อไม่ใช่สิ้น
เขาจะสงสัยอยู่นะเนี่ย
เออโอ้น้องออซี
มาดิน มาดินโอ้แบบว่าเขาเจ้าเอานุ่งเสื้อมาเซ็นเนาะ
แบบว่า เรียนจบไปนะแบบเตรียมส่งมาเรียบร้อยเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะแบบพร้อมเต้น
คือบอกว่าอาจารย์มาสิ หยุดเซ็งปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนส่งปั๊บแล้วนะเนาะ
เออเตรียมส่งมาเลย
สาวอะนายพี่น้องเลยแต่ว่าสาวรุ่นน้องเนาะ
คือแบบ เนาะคลิปนี้เขาก็ที่ถ่ายสัมภาษณ์ที่ถามมันคนกับบ่ได้เนาะเพราะว่าคลิปมันยาวเกินคนมันหลายเนาะ
มันหลายคนพี่น้อง
เดี๋ยวไปเอาลงแพ้ไป
แพ้น่ะสิบ่มีคนแพ้นี่
ฮะ รีวิวผู้สาวถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเอาเด้อ ถ้าเบิ่งเอา ไปในห้องเด้อได้หลายน่ะ โอเคโอเค ผู้สาว
มันมีหน้าที่ตามใครตามอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยมือกล้อง
สาวชื่อยังเนี่ย ชื่ออ้อม มาจากโรงเรียนไหนมสพลม่วงโอ้ทางผู้เนาะไกลไกลอยู่
มาไกลเติบเนี่ย
บ่ไกลบ่ไกล
แต่บ่ไกลสำเฮาเนาะ
พลม่วงบางหนึ่งคือดังเนาะพลม่วงเนาะเห็นแบบๆอยู่ในเฟซบุ๊กเนาะดังไหมพลม่วง
แม่นอยู่
เรียนจบแล้วความรู้สึกเป็นยังไงเรียนจบ
<laughs>
ดีใจบ่ เขาบอกว่าในอนาคตอยากเป็นหยัง ไม่อยากเป็นหยัง รอนานอยากเป็นยังไง
อยากได้ผัว
อยากได้ผัว
อันนี้กับคงคิดนี่หลายคนพี่น้องเลย
อันนี้เชื่อว่าความฝันเจ้าที่เป็นจริงเด้ออยากได้ผัวนี่เป็นจริงอยู่ ได้ได้ผัวนี่เป็นจริงแน่นอนได้ผัวนี่โอเคเข้าใจได้หลายเข้าใจได้หลายเนาะ แต่ละคนก็อยากได้ผัวเนาะโอ้ตายคน ฮะอยากได้เมียป่ะเจ้า นั่นแหละ
<laughs> อยากได้เมียอยากได้ผัวมันนี่
แต่ละคนความฝันอยากได้ได้ได้ผัวอยากได้เมียเนาะ
จุดจบก็คือเอาผัวเอาเมียน่ะไปเป็นทหารกัน
แต่ละคนเรียนจบมาก็เอาเมียเอาผัว คือบ่อยากได้เฮาในนะจังหวะ แม่นเอาอยู่บ่เมียจ้ะ บ่เอาจะจะเป็นใหม่ได้
เขาหมายจะบ่
ง่ายก่อน ตายดิเนาะ
มีแต่วัยรุ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ
คลิปนี้ผมแม่นก็ขอถ่ายพี่เฉลี่ยพอพี่น้องพวกคลิปมันยาวเกินเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Man Nee โปะเชะคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอโตกล่าวเข้ามาลาไปก่อนพี่น้อง